เขาจะเริ่มทำงานวันนี้แทนตำแหน่งของเฉินเจียน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ว้าวเสี่ยวเว่ยดูสวยและมีออร่าจัง เธอมีคุณสมบัติมากพอที่จะทำงานเป็นเลขาในสำนักงานใหญ่ด้วยซ้ำ เสียดายความสามารถของเธอจริงๆ ที่ได้มาทำงานในแผนกการเงินน่ะ
ซานซาน
หืม
จากนี้ไปคุณคนนี้คือหัวหน้าของเธอนะ
อ๋อ เออสวัสดีค่ะ ฉันชื่อซูซันซานฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะ จากนี้ไปฉันต่างหากที่ต้องรบกวนคุณ
ไม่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 
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไร
มาดีจังเลย ฉันได้ยินว่าคุณเคยเรียนที่มหาลัยจิ้งหัวด้วยใช่ไหมคะ
ฉันเรียนที่นั่นแค่ปริญญาตรีค่ะ หลังจากนั้นฉันก็ไปต่อโทที่มหาลัยชิคาโก้นะ
ว้า
ว้า
ว
ว
เอ๊ะเออฉันได้ยินว่าคุณสอบผ่าน ซี พี เอ แล้วด้วย
อืม การสอบ ซี พี เอ มันยากมากๆเลยไม่ใช่เหรอ คุณใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะผ่านเนี่ย
เฮ้ยมากกว่าหนึ่งปีซะอีกอะดูตอนนี้สิไม่ค่อยยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ
หนึ่งปี
ว้าว
ว้าว
คือว่า
ว้า
นี่
เออเออโอ้อัศจรรย์
ว
แล้วทำไมคุณถึงไม่ไปทำงานที่สำนักงานบัญชีล่ะ
จริงๆ
พอเฉินเจียนสอบ ซี พี เอ ได้เธอก็ลาออกไปเลยอะ เรื่องนั้นบริษัทนั่นแหละที่ติดต่อมาเองน่ะ ถ้าบริษัทมีความจริงใจและยังให้เงินเดือนกับฉันอีก ฉันก็ปฏิเสธไม่ลงหรอกค่ะ
ว้า
อืม
ว
ไฮโซ
เออแล้ว
เอาละไปทำงานกันดีกว่านะ
เอ๊ะ อ้าวไม่ตอบ
เวลาเมาบ่อย
ถ้าบริษัทแสวงหาคนมีความสามารถ งั้นเธอก็ไม่ควรมานั่งเก้าอี้นานเกินไป บางทีอาจจะได้เลื่อนขั้นเร็วๆนี้ก็ได้ ซี พี เอ ใช่ไหม ดูเหมือนฉันจะต่อต้านบอสซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้แล้ว ฉันต้องตั้งใจให้มากขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ซวงอี้ไม่ยอมให้ผมไปที่บ้านเธอเลย เธอบอกว่ามีแขกผู้หญิงอยู่เยอะเกินไปเฮ้ยนี่คุณขาเจ็บอยู่ไม่ใช่เหรอฮะ
เท่าที่รู้มา เธอต้องเป็นน้องสาวของบอส คุณเฟิงเยี่ยกและคุณหยวนใช่ไหมะ
ฮะ เธอรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ฉันเจ๋งแค่ไหนแล้ว เอาจริงๆแล้วฉันก็แค่เดาเท่านั้นน่ะ ความจริงเรารู้ทุกอย่างจากที่วันหยุดของบริษัทนั่นแหละ เหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงสนิทกับบอส ก็เพราะว่าเธอบริจาคเลือดให้น้องสาวของบอส เพราะเลือดของพวกเธอน่ะเป็นเลือดแพนด้าไงเล่า
โอ้ทุกคนรู้กันหมดแล้วเหรอ
อืมใช่
เออ งั้นทุกคนก็รู้ว่า ฉันเป็นแม่วัวผลิตเลือดแล้วสิ
เฮ้ยจะใช่ไม่ใช่เลือดแม่วัวก็เถอะ พวกเราทุกคนน่ะล้วนคิดว่าเธอเป็นคนพิเศษสุดๆเลย
จริงด้วย ผมจะบอกว่าซวงอี้เคยบอกเรื่องนี้กับผม แต่ผมรู้ว่าคุณไม่อยากให้คนอื่นรู้ ผมจึงเก็บเงียบไว้ <laughs> เออที่จริงนะซานซานผมว่าคุณน่ะเป็นคนดีมากเลย คุณช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
อืม
สรุปก็คือคุณเป็นคนดีมากๆ
ใช่ คนดีจะได้รับสิ่งตอบแทนมาแน่นอน อย่างที่เธอได้ใกล้ชิดกับครอบครัวของบอสไง นั่นถือว่าโชคดีแล้ว
นั่นแหละโชคดียังไงอะมันไม่เหมือนกับว่าฉันสมรู้ร่วมคิดนะ นี่คือเรื่องส่วนตัวของเฟิงเยี่ย ฉันถึงไม่อยากพูดออกมาไงเล่า
เธอไม่รู้สึกหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นพรหมลิขิตระหว่างเธอกับบอส ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าความรู้สึกของบอสที่มีต่อเธอมันดูพิเศษมากๆเลยล่ะ
อืม เลิกพูดเรื่องไร้สาระกันดีกว่า เรื่องแบบเนี้ยไม่ควรพูดออกมาให้ใครได้ยินหรอก ถ้ามันแพร่กระจายไปทั่วบริษัทแล้วก็บอสจะต้องโกรธมากแน่ๆเลยอะ
เรื่องนี้ไม่ดีงั้นไม่พูดก็ได้นะวันนั้นที่ไปทริปของบริษัทตอนที่เธอเจ็บปฏิกิริยาของบอสทุกคนเห็นกันอย่างชัดเจนเลยคิดดูสิทำไมบอสถึงทำอย่างนั้นแค่พนักงานเล็กๆคนหนึ่งบาดเจ็บต้องร้อนรนขนาดนั้นใช่เหรอ อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เพราะเธอเหรอที่ทำให้ทริปจบก่อนกำหนดน่ะ
เออ ฉันไม่อาจบอกอาเจได้ว่าที่บอสเป็นห่วงเพราะเขาไม่อยากทำลายความสนุกของทุกคนต่างหาก อันที่จริงถ้าเขาไม่สนใจฉันเลยเขาจะต้องสูญเสียสถานะความเป็นเจ้านายของเขานะสิ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ